ตอนนี้มีใครหลาย ๆ คนที่อยากจะติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ไว้เพื่อเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ในการเพิ่มรายได้ หรืออยากอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้าน ตึกสำนักงาน หรือให้บริการลูกบ้านในคอนโด แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มแบบไหน เริ่มอย่างไร และแบบไหนที่มันจะเหมาะกับเรา ต้องลงทุนเท่าไหร่ จะตรวจสอบหรือดูแลยังไง วันนี้GINKA มีรูปแบบมาให้ลองเลือกกันนะคะ แบบที่ หนึ่ง ค่ะ เครื่องชาร์จรุ่นเล็กแบบ เอ ซี Type ทู ซึ่งจะมีขนาด เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์และ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ค่ะ รุ่นนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับการติดตั้งในคอนโด โรงแรม สนามกอล์ฟ หรืออาคารสำนักงานค่ะ ที่จอดรถได้นานๆ จอดค้างคืน ใช้พื้นที่ติดตั้งน้อย อีกทั้งระบบไฟส่วนใหญ่ของพื้นที่รองรับได้ ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ของรถค่ะ แบบที่ สอง ค่ะ เป็นเครื่องชาร์จขนาดกลาง ระบบ ดี ซี ขนาด สี่สิบ กิโลวัตต์ค่ะ โดยเครื่องชาร์จ ดี ซี เครื่องนี้ขนาด สี่สิบ กิโลวัตต์ เหมาะกับห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร หรือว่าร้านกาแฟค่ะ ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่จอดเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง พื้นที่ติดตั้งน้อย อีกทั้งระบบไฟส่วนใหญ่ของพื้นที่ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นกันค่ะ ซึ่งเครื่องชาร์จ สอง รุ่นของ GINKA Charge Point มีดีไซน์ขนาดเล็กไม่เปลืองพื้นที่ ทนทาน เหมาะสำหรับการประกอบธุรกิจ และสามารถให้บริการพร้อมกันได้ถึง สอง ช่องจอด จึงคุ้มค่าต่อการลงทุน แบบสุดท้ายค่ะ เครื่องชาร์จขนาดใหญ่ระบบ ดี ซี ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ค่ะ เครื่องชาร์จขนาดใหญ่นี้เหมาะสำหรับการให้บริการเพิ่มในปั๊มน้ำมัน หรือเปิดเป็นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะค่ะ ชาร์จได้เร็ว แต่ต้องใช้ระบบไฟขนาดใหญ่ เพราะมีกำลังไฟสูง เหมาะกับผู้เดินทางที่แวะพักจอดไม่นานค่ะ ดังนั้นการติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า จึงควรเลือกให้เหมาะสมกับรูปแบบธุรกิจ เพื่อการลงทุนที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ความต้องการของเรามากที่สุด สนใจการลงทุนให้เหมาะกับธุรกิจของคุณ ติดต่อสอบถามGINKA พร้อมให้คำปรึกษาในทุกด้าน ทั้งการซื้อเครื่องหรือจะให้บริษัทลงทุนเครื่องแบบไหนที่จะเหมาะกับคุณ ปรึกษาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท GINKA Charge Point ดอท คอม หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ